ตำรวจให้ฟังนะครับ ด่าโอ้ตำรวจนี่แม่งเห็นแก่เงินมากเลยนี่จะเอาอันนั้นอันนี้เอาโน้นโอ้โห เพื่อนผมบอกเออดีเนาะ โทรมาด่าตำรวจให้ตำรวจฟัง ผมก็หัวเราะครับเออจริงด้วย เพื่อนก็เป็นตำรวจแล้วไปด่าตำรวจให้เพื่อนฟัง <laughs> ฮาดีครับ เพื่อนก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพื่อนผมก็บอกว่า ขนาดเพื่อนผมเป็นตำรวจนึงยังโดนเลยครับ โดนตำรวจด้วยกันดูถูกนะครับ ทั้งที่ยศน้อยกว่าครับแต่มันเป็นตำรวจคนละจังหวัดนะครับ
สวัสดีครับ
ดีครับอ้าวลืมเปิดถังเลย
91ใช่ไหมพี่คันนี้
91ครับ คันนี้91คันนู้น95มันตกนานยังเนี่ย
ตั้งแต่เช้าแล้วพี่
โอ้โห
เที่ยงอะครับ
ตกไม่หยุดเลย ได้ไปไหนบ้างไหมเนี่ย
ผมอะครับ
ได้ขับรถไปเที่ยวไหนบ้างปะ
ไม่ได้ไปพี่เนี่ยนะพรุ่งนี้จะไป
ก็ฝนมันตกเนี่ยใช่ปะ
ครับ
ไปไหนอะพรุ่งนี้
วีคนี้มาเข้าตี 5เลิกบ่าย 2ครับ
โอ้ตี 5เลิกบ่าย 2หลังนั้นก็เที่ยวเลย
ครับ
กี่บาทวะ
ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันพี่ฝนมันตก
หน้าฝนอย่าไปเลยอันตราย
ครับ
ถนนมันลื่น หาแบงค์หาเงินกันครับ180นะครับ นี่เป็น top speed ของน้ำมันนะครับ180นะครับ นี่ครับ ใครสงสัยนะครับ พนักงาน ประจำหัวจ่ายนะครับ ผมเรียกเขาพนักงานประจำหัวจ่ายแล้วกันนะครับ ความเร็วในการจ่ายน้ำมันนะครับ180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนี่ยครับ ฝาทะลุเลยนะครับฝาน้ำมันถังทะลุเลยนะครับ นี่ครับ คันนี้ตู้นี้ทำ top speed นะครับ180เนี่ยใช้เวลา 7.4 วินาทีนะครับ 7.43 วินาที อัตราการกินเชื้อเพลิง 24 กิโลเมตรนะครับ ต่อวินาทีนะครับ เตรียมตัวเข้าบ้านครับ
ครับ
ครับ เละเลยวันนี้ เมื่อไรจะถึงบ้านละ กด reset ก่อนนะครับ รถผมกี่โลแล้วเนี่ย 10,132 แล้วนะครับ โหรถยาวเลยนะครับ เอ๊ะวันนี้ทำไมแบตกล้องผมยังไม่หมดครับหรือว่ามันหมดวะหรือผมลืมกดอัด นี่ผมอัดกล้องอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ใช่ว่าพูดอยู่คนเดียวตลอดทางนะครับ กล้องไม่ได้กดอัดนี่ยุ่งเลยนะครับ ตอนผมทำ กล้องผมอัดอยู่เว้ย เชื่อครับตอนผมทำไหมเนี่ยครับ รีวิวหมวกกันน็อกเนี่ย โคตรแค้นเลยนะครับ ผมรีวิวหมวกกันน็อกเนี่ยผมกดอัด ตอนนั้นทำไม่ได้ทำบนสนามหญ้านะทำแบบ ผมกดอัดในห้องนะครับห้องเล็กๆครับ อัดแล้วก็ถ่ายทำหมวกกันน็อกรีวิวหมวกกันน็อกผมมาพูดอยู่คนเดียวครับ15 นาทีผ่านไปนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมไปดูกันนะครับกล้องผมเป็นไงบ้าง ผมเดินไปดูกล้องครับ ชิบหาย เป็นไรรู้ไหมครับ กล้องมันดับไปครับ ปรากฏว่าเหมือนกดอัดได้แป๊บเดียวแล้วกล้องมันดับ ผมบอกเฮ้ยไม่นะเว้ย บอกโหพูดมาคนเดียวต้อง15 นาทีครับเคยเป็นไหมครับ แล้วอยู่ดีๆกล้องดับเงี้ย ท้อนะครับ ผมไม่เป็นไรวะเอาใหม่อีกรอบ พูดซ้ำเหมือนเดิมครับ พูดเหมือนเดิมนะครับอีก10 นาทีครับผ่านไป ด้วยความกลัวหน้าจอดับครับเดินไปดูกล้องครับ โอ้โหเจอทีเดียวก็ผมเลิกอัดเลยครับคลิป มันเขียนว่า memory is full ครับ ผมบอกโอ้โหนี่พูดคนเดียวกับครึ่งชั่วโมงกว่าเนี่ย เมมนั่นเต็มอีกโอ้โหรถกระจายครับน้ำ วันนั้นผมล้มเลิกการอัดกล้องเลยนะครับ ไม่ไหวครับเสียความรู้สึก อย่าว่าแต่เรื่องนี้เลยนะครับ เคยแบบ นั่งทำงานอะไรไหมครับทำงานไปสักพักสักพัก แล้วอยู่ดีๆเผลอไปลบทิ้งเงี้ยโอ้โห ผมเคยนะครับแบบ ทีก็เซ็งมากๆครับ นั่งแบบ เขียนโปรแกรมมาเป็นอาทิตย์นะครับ กว่าจะเสร็จแก้นู่นแก้นี่ครับ บัดซบมากครับเสร็จไปลบผิดนะครับโอ้โห ดีลีทครับปึ๊บ หายครับโอ้โหช็อกเลยครับ งานที่ทำมาทั้งอาทิตย์หายไปนะครับ โปรแกรมชีวิตโปรแกรมเมอร์เวลาเจออย่างนั้นนะครับ จุกครับ ทั้งจุกทั้งร้องไห้อยากจะฆ่าตัวตายเลยนะครับ งานบางงานนี่ใช้สมองคิดกว่าจะได้มานะครับ ดันไปกด delete โอ้ยณจุดเดิมนะครับตรงนี้ ฝนมันจะตกอะไรนักหนาไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็ แซงกันนะครับ ควันเหม็นมากครับ เวลาขึ้นสะพานนี่ต้อง ระวังนิดนึงครับ ลื่นครับเวลารถมันเอียง นี่ครับพิมพ์นิยม ไปแล้วครับ เศษหินเศษดินเยอะมากนะ โอ้โห ทรายเยอะมากครับตรงนี้ แถวนี้มันโคตรโล่งเลยครับก็น่ากลัวอยู่นะครับ บางทีคันหน้าก็ช้าไปนะครับเร็วๆหน่อยน้อง เฮ้ยเศษหินเต็มเลย ขอ เจอรถเก๋งขับช้านี่เซ็งนะครับ เฮ้ย ไปเร็วๆสิโธ่ เดี๋ยวซ้ายอีก โหรถเก๋ง ช้าไปไหมครับ โอ้โห โอ้โห กระจุยครับ ไฟกิ้งเลยนะครับ น้ำกระจุยกระจายหมดเลยครับ เทโค้งครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นี่ครับพิมพ์นิยามครับสวัสดีครับ